ดูดเสมหะ ดูดน้ำมูก เจ็บไหม อาการแบบไหนต้องมาพบแพทย์ ดูดเสมหะ ดูดน้ำมูก เป็นวิธีที่ช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจ โดยใช้เครื่องดูดเสมหะ เพื่อขจัดสารคัดหลั่งที่อุดกั้น ทำให้หายใจโล่งขึ้น อาการที่ต้องดูดเสมหะ หรือดูดน้ำมูก หายใจติดขัด มีเสียง มีเสมหะ หรือน้ำมูกปริมาณมาก จนขับออกเองไม่ได้ ไอมาก หรือมีเสมหะเหนียวข้น ผู้ป่วยที่ไม่สามารถไอ หรือขับเสมหะออกเองได้ เช่นผู้ป่วยติดเตียง ดูดเสมหะเจ็บไหม ผู้ป่วยอาจรู้สึกไม่สบายตัว หรือเกิดอาการระคายเคืองได้ แต่ไม่ควรรู้สึกเจ็บ หากมีอาการเจ็บมาก หรือหายใจลำบาก ต้องแจ้งแพทย์ทันที ควรดูดน้ำมูก หรือเสมหะบ่อยแค่ไหน จะขึ้นอยู่กับอาการ ควรดูดออกวันละ สองถึงสาม ครั้ง แต่ไม่ควรดูดบ่อยเกินไป เพราะอาจทำให้เยื่อบุจมูกหรือหลอดลมระคายเคือง การเตรียมตัวก่อนดูดเสมหะงดอาหารอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยให้เสมหะอ่อนตัว และขับออกได้ง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เพราะควันบุหรี่จะทำให้เสมหะข้นและเหนียวขึ้น ผ่อนคลาย ไม่ต้องกลัวหรือกังวล เพราะแพทย์จะใช้วิธีที่ปลอดภัย และช่วยให้ผู้ป่วยสบายที่สุดค่ะ ที่ อินทัชเมดิแคร์ ให้บริการดูดเสมหะและดูดน้ำมูก ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุ สนใจเข้ารับบริการได้ทุกวัน ทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะกดติดตามไว้หรือชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย